สวัสดีพี่น้อง <laughs> เอา บ่มีเรื่องใดดอกพี่น้องนอกจากเรื่องไทยเขมรนะเพราะว่าช่วงนี้กำลังร้อนแรง <laughs> กำลังร้อนแรงพี่น้องนะ มันเป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวเฮาพี่น้องมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเฮานะ เฮาต้องควรฮู้พี่น้องนะเฮาต้องควรฮู้นะ ล่าสุดพี่น้องล่าสุดนะ หลังจากที่ ฮุนมาเน็ตได้ลาก <laughs> นายกไทยออกมาตบกลางสี่แยกให้คนเขมรเบิ้งพี่น้อง เริ่มที่มีมาตรการตอบโต้แล้วบัดนี้นะ <laughs> ล่าสุดคือ ทางไทยได้มีหลักการสั่งระงับ การสั่งระงับนำเอามันสำปะหลัง ของประเทศเขมรเข้าพี่น้องนะ ด้วยการมีมาตรการคุมเข้ม นะ อันนี้เห็นด้วยพี่น้องนะเห็นด้วยนะ ขนาด ลำพังแต่มันสำปะหลังในประเทศไทยเขามันก็หลายอยู่แล้ว เป็นอย่างสาเหตุที่ราคามันสำปะหลังตกต่ำในประเทศตกต่ำก็เพราะแบบนี้แหละพี่น้อง นะ ก็เพราะว่า พ่อค้าคนไทยน่ะไปนำเอา มันสำปะหลังจากประเทศเขมรน่ะเข้ามาพี่น้องนะในเมื่อสินค้ามันหลาย สินค้าภายในประเทศมันก็เลยราคาตกต่ำลง นะ นี่คือสาเหตุพี่น้องนะ สั่งปิดให้มันถาวรไปเลยก็ได้แม่นบ่ เพื่อพี่น้องเกษตรกรเฮาน่ะสิจะได้มีรายได้เพิ่ม มันก็จะได้เพิ่มขึ้นแม่นบ่ ราคามันก็จะได้เพิ่มขึ้นจักหน่อย นี่แหละพี่น้องมันเป็นคนไทยขาคนไทยกันเองส่วนหลายนะสินค้าการเกษตรต่างๆสังเกตเบิ่งพี่น้องนะ บ่ว่าสิเป็นสินค้าการเกษตรหลายๆอย่างล่ะ ที่นำมาจากประเทศเขมรน่ะ เพราะว่าไปซื้อมาจากเขมรน่ะมันราคาถูก แต่ถ้าซื้อในประเทศไทยมันก็ต้องแพงกว่ากันจักหน่อย พ่อค้าหัวไซก็ต้องข้ามไปซื้อมาจากเขมร แล้วเขามาแปรรูปส่งขาย เฮ็ดให้สินค้าการเกษตรภายในประเทศไทยเฮานี่ตกต่ำ หลังจากนั้นนะ ฮุนเซนก็โมโหบักใหญ่เลย <laughs> มันต้องมีมาตรการแบบนี้นะฮุนเซนบอกถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ เขาก็สิแบนสินค้าไทยกันแบนใครเขาแบนไปพี่น้องนะ บ่ว่าสิเป็นสินค้ากระป๋องสินค้านำเข้า นะก็ให้เขาแบนไปพี่น้องนะ ให้แบนว่าน้ำมันนะน้ำมันแม่ แค่คนไทยออกมาบอกว่า สิงดส่งน้ำมันให้เท่านั้นละโอ้ยดิ้นเลย ดิ้นออกมาเลยนะแค่นี้เขาก็ฮู้แล้วว่าจุดอ่อนของเขาอยู่ไส ถ้าสิเฮ็ด เส้นเขมรดีๆนั่นนะคือปิดด่านแบบถาวรไปเลยทุกด่านไปเลยบ่ต้องมาเฮ็ดแบบ ลับๆล่อๆแม่นบ่ คือเอาให้เด็ดขาดไปเลย บ่ว่าสิเป็นสินค้าการเกษตรงงดส่งน้ำมัน เฮ้ยนะ ได้แค่นี้นี่ครับ เขมรก็วุ่นวายอยู่แล้ววุ่นวายแล้ว แล้วช่วงนี้ ยิ่งเป็นช่วงฤดูการเกษตรฤดูการทำไร่ทำนาคือเป็นช่วงหน้าฝนแม่นบ่ หยุดส่งน้ำมันไปเลย นะรับรองผลกระทบ นะ น้ำมันในประเทศเขาต้องราคาแพงขึ้นอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะหามาได้จากเวียดนามก็ตามแต่ ราคามันก็ต้องสูงขึ้น เขาตัดเส้นเลือดทั้งนี้แม่นบ่ล่ะ ในเมื่อน้ำมันมันราคาแพงขึ้น การเกษตรมันก็บ่เฮ็ดได้เท่าที่ควร นะ การเกษตรมันก็เฮ็ดบ่ได้เท่าที่ควรบ่ว่าจะเป็นการดำไร่ดำนาการ ปลูก พืชเศรษฐกิจต่างๆมันล้วนแล้วแต่อยู่ในหน้าฝน ล้วนแล้วแต่อยู่ในหน้าฝนล้วนแล้วแต่ใส่น้ำมัน ถ้าพวกเขาเดือดร้อน นะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะออกมาประท้วงนี่ยังบ่ได้มากมายเขาก็ต้องออกมาแสดงความบ่พอใจแหละจักหน่อยล่ะให้กับผู้นำพวกเขา แม่นบ่ครับ นี่คือคนไทยเฮ็ดอยู่ตอนนี้คือยัง ย่านเขมรอดตายบ่ซื่อ เฮ็ดยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักนะ มันก็สมควรแล้วนะ <laughs> ที่ฮุนเซนออกมา เอาคลิปออกมาเปิดประจาน เฮ็ดยังเฮ็ดบ่เต็มที่ นะ ทั้งที่ เขามองมือแล้วประเทศเขมรน้อยๆเดี๋ยวบ่มีอำนาจสิมาต่อรองกับคนไทยเลยจักหน่อยเลยนะ ส่วนเฮ็ด ได้ใจกับมันทางแม่ทัพนะ <laughs> แม่ทัพภาคที่2แม่ทัพภาคที่2เมื่อวานนี่ล่าสุดเมื่อวานนี่ ก็สั่งปิดแล้วนะ สั่งปิดช่อง ด้านใน เขาเอิ้นด้านนี่ยังไงพี่น้องด้านผ่อนปลนด้านผ่อนปลนเนาะช่องตะกู หลังจากนั้นฮุนมาเน็ตหูดงุดหงิดขนาดเลย <laughs> ออกมาตอบโต้กันปิดด้านเจ้าของอีก2ด้าน แล้วก็ล่าสุดอีกมื้อนี้วันที่22นะ ท่านแม่ทัพภาคที่2ก็เตรียมที่ปิดเตรียมที่ปิดแล้ว อีก2ช่อง <laughs> อีก2ด้านนะคือด้านช่องสงำแล้วก็ด้านช่องจอม เอานะ เขาจังถามว่าเบิ่งว่า เพิ่นสิเป็นลักษณะแบบใดนะแต่ก็ยังดีตอนนี้ไทยมีมาตรการตอบโต้ที่ คือแข็งขึ้นกว่าเขาอ่ะ มีมาตรการตอบโต้ที่แข็งขึ้นกว่าเขา นะ มันสมควรจะตะโดนแล้วนะสมควรจะตะโดนแล้ว นะ สิปล่อยให้ ท่านอัครมหาเสนาอย่าง <laughs> ฮุนเซนมาปั้นประสาทเล่นอยู่ทุกเมื่อทุกเมื่อ ปั้นประสาทเล่นทุกเมื่อปั้นประสาทหาคะแนนเสียงให้เจ้าของทุกเมื่อ นะ ส่วน มาตรการส่งแรงงานกลับนั่นเฮากับมันก็บ่มีอยู่แล้วล่ะส่วนเขาจะกลับก็เขากลับไป คนอยากอยู่ก็ 80% พุ่นละ ซุมจะกลับก็แค่ 20% หนึ่งนะ กับด้วยมนุษยธรรมเนาะ คนที่เขาบ่เห็นด้วย เฮาก็บ่ต้องส่งกลับ <laughs> แม่นบ่ครับ ส่งกลับไปก็จะได้ไปกินอิหยังเนาะ แม่นบ่ คิดเบิ่งอย่างหนึ่งก็ได้นะ ส่วนคนที่เต็มใจกลับไปอดก็ปล่อยเขาเจ้าไป แม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าคิดว่าถ้ากลับไปแล้วกลับมา โอกาสที่สิมีงานน่ะคือหมดแล้วล่ะนะ เพราะว่าประเทศอื่นเขาก็ต้องมาเสียบแทนอยู่แล้ว แรงงานประเทศอื่นมันมีอยู่แล้ว นะ โดยเฉพาะทางประเทศลาว ก็ต้องเข้ามา มาทุกเมื่อ <laughs> นะ หรือว่าเป็นพม่า ตัดความสัมพันธ์ไปเลยก็ดีนะ ผมว่านะ อีนี่ตัดความสัมพันธ์ไปเลยก็ดี วุ่นวายประเทศนี่ วุ่นวาย ปัญหาหลาย ปัญหาหลาย วุ่นวาย ข้อต่อรองหลาย นะ ข้อเรียกร้อง ข้อต่อรองนี่หลาย จุกจิกนะ มันเขมรนี่แหละพี่น้อง มันเขมรนะ คบเขมรนี่เป็นเวรหมดชาติเขาว่าเนาะ <laughs> เป็นเวรเป็นกรรมหมดชาติ แม่นอีหลี คบเขมรนี่เป็นเวรเป็นกรรมหมดชาติเขาบอก มันแม่นอีหลีพี่น้อง นะ เอา <laughs> เฮาจั่งใดเฮาจั่งคอยเบิ่งพี่น้อง จั่งคอยเบิ่งนะ คอยเบิ่งว่าสิมีมาตรการแบบใดนะ บ่จำเป็นต้องใช้กำลังทหารให้มากมายดอก อีหลี คันเฮ็ดถูกทางนะ อีหลี บ่จำเป็นเลยนะ ปล่อยให้พวกเขาอดนะพี่น้อง สินค้าทุกอย่างนำเข้าจากประเทศไทยล้วนๆ คนในเมื่อมันอด มันบ่มีกิน มันเฮ็ดจั่งใด เฮาก็ตั้งแต่เบิ่งตั๊วเนาะ ขังให้มันอดแหมพี่น้อง ขังให้มันอดแหม ปิดให้เบิดเลยด่านนั่นน่ะนะ เขมรนำเข้าน้ำมันตอนนี้มีอยู่สองสามประเทศนะ ก็มีไทย มีเวียดนาม มีมาเล ถ้าเฮาปิดปึ๊บ เอา ถ้าเกิดว่ามันฉุกเฉินอีหลี เรือรบปิดปากอ่าวซะ ปิดปากอ่าวไทยน่ะนะ มาเลมาส่งบ่ได้น้ำมันนะ มาได้ทางเดียวก็คือแค่เวียดนาม เอา บัดนี้เวียดนามน่ะเตรียมขึ้นราของ เตรียมขึ้นราคาให้สูงเลยนะ น้ำมันนะ กดดันให้สูง เจ้าสิอยู่ได้ส่ำใด แม่นบ่กดดันเขาก็ต้องขึ้นราคาเพิ่มอยู่แล้ว เพราะว่าเขาได้เปรียบแม่นบ่ล่ะ คนที่เดือดร้อนก็คือคนเขมรนั่นละ นะ อยากฮู้ว่าคือสิเก่งคักแน่แท้แต่เดี๋ยวนี้ <laughs> แม่นบ่ คือสิเก่งคักเก่งแน่แท้ แม่นบ่ สิมาบอกว่าหยัง สิให้คนไทยเดินตามเกมเพิ่นตลอด เดินตามเกมเพิ่นตลอดนะ เว้าหยังมาสิต้อง คนไทยจะต้องตาม คนไทยจะต้องตามนะ แล้วเขมรเป็นไผล่ะ ฮุนเซนน่ะเป็นผู้ใด เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ใด เป็นญาติพี่น้องผู้ใดคนไทย <laughs> นี่ไปตามใจหยังกับคนพอส่ำนั้น แม่นบ่ครับ โอ้ย นะ เกียรติศักดิ์ศรีอยู่ไสล่ะคนไทย แม่นบ่ครับ นะ <laughs> โอ้ย เอาพี่น้อง สุดท้ายนี่ขอให้พี่น้องมีความสุขนะพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจน สำบายดีพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ พ้อกันใหม่พี่น้อง พ้อกันใหม่